กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว โดยศูนย์การบรรจุหีบห่อไทยหรือสบทนะครับ เป็นเจ้าภาพหลักจากการประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านบรรจุภัณฑ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ twenty-third นะครับ ไอ อาร์ พี World Conference on Packaging โดย ไอ อาร์ พี เนี่ยก็ย่อมาจาก International Association of Packaging Research Institutes งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ไบเทคบางนา ในรูปแบบแบบไฮบริด ภายใต้ธีม Survival and Sustainability การสร้างความอยู่รอดและสังคมที่ยั่งยืน โชว์ความพร้อมประเทศไทย ด้านการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ และเทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์หรือว่าแพคเกจจิ้งนะครับ ในรูปแบบเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญไทยและนานาชาติ พร้อมกับอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีด้านบรรจุภัณฑ์ในปัจจุบันและอนาคต เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเทคโนโลยีด้านบรรจุภัณฑ์ของประเทศไทย สู่ระดับสากลต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการรวมตัวของผู้เชี่ยวชาญ ด้านบรรจุภัณฑ์ระดับโลกที่มาร่วมกันแลกเปลี่ยน และระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวโน้มของบรรจุภัณฑ์โลก วัสดุในการผลิต คุณภาพและมาตรฐานของบรรจุภัณฑ์โลก อีกทั้งเป็นการพบปะเพื่อสร้างเครือข่ายทางด้านการศึกษา ด้านงานวิจัย บุคลากรในด้านสายงานบรรจุภัณฑ์ โดยปัจจุบันความสำคัญของบรรจุภัณฑ์นะครับ ไม่เพียงแต่ใช้ในการปกป้องคุ้มครองสินค้า หรือว่าห่อหุ้มสินค้าเท่านั้นนะครับ แต่บรรจุภัณฑ์คุณภาพยังสามารถดึงเอาความสนใจของผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อ สร้างโอกาสทางการตลาดหรือ marketing ให้กว้างขวางขึ้น สามารถยืดอายุในการวางสินค้า และก็ช่วยรักษาสุขอนามัยของผู้บริโภคได้นั่นเองครับ สำหรับไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงศักยภาพในการพัฒนาด้านบรรจุภัณฑ์ของประเทศต่างๆ รวมถึงการสร้างความเข้มแข็งในการวิจัยและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ตลอดจนการพัฒนาอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ของโลกอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยครับ